สบายดี ทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกับสองบ่าวน้อยคือเก่าเนาะ สบายดีอ้ายวิน
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีทุกคนเนาะพ่อแม่เนาะสวัสดี
เอฟ ซี ทักทายยามแลงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพาอ้ายวินเพิ่นไปซื้อปุ๋ยเนาะ มื้อนี้พี่น้อง คิดว่าตัดสินใจว่าสิเอาไปซื้อปุ๋ยก่อนซะ เงินที่เหลือจาก เอฟ ซี เพิ่นอั่นช่วยเหลือมาเนาะ มื้อนี้สิข้ามไปซื้อปุ๋ยแล้วก็น้ำมันยังอยู่บ่อ้ายวิน
ยังก็บ่หลายปานใด
ยังบ่หลายปานใดเนาะ ซื้อน้ำมันเลยบ่
แม่น
เอากระตุกไปนำเนาะ เอ้อ พอดีซะ พอดีสิซื้อปุ๋ยกับน้ำมันเนาะ แค่นั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันถามอีแม่ล่ะว่านาเรานี่ควรใส่ปุ๋ยจักสอบ แต่ละปีหั้นเพิ่นใส่ เจ้าใส่จักสอบแม่ เจ็ดสอบเนาะ เจ็ดสอบแปดสอบ ปุ๋ยแต่ละปีต้องใส่ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าได้ถามกับอีแม่แล้วประมาณว่าสิไปเอาจักห้าสอบซะ ทีแรกว่าสิเอาหก มันย้านย้านมันเงินมันบ่พอหั้นนะ เงินมันสิอันนี้ ก็เลยเอาห้าซะพี่น้อง เอาห้าสอบเนาะ เอาปุ๋ยเร่ง ปุ๋ยเร่งจักสอบแม่ เอาห้าสอบเลย
บ่เรียนเอาสี่
ปุ๋ยเร่ง <laughs> ปุ๋ยเร่งเอาสองเนาะ ปุ๋ยรองพื้นเอาสามเนาะ เออ พอดี ปุ๋ยกากระต่ายพี่น้องเอ้ย ทางนี้ซื้อ เดี๋ยวสิไปถามอีกทีว่าเพิ่นขายสอบเท่าใดเนาะอยู่ร้านค้า มื้อนี้เราสิเอารถซาเล้งข้ามไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันจั่งง่าย มันจั่งบ่ได้ยกยาก แต่ก็สิเสียค่าขัวนั่นแหละ ยากแต่ตอนข้ามขัวเราต้องซุกข้ามหั้นนะพี่น้อง ข้ามสะพานไม้ไผ่ ทีแรกก็ว่าสิเอาเรือข้าม คันเอาเรือนี่เราเอามาบาทเดียว แต่ว่าเราต้องได้แบกเนาะ แบกขึ้นท่าลงท่า มันก็เลยยากเด้อพี่น้องเอ้ย คันแบกขึ้นท่าลงท่ามันก็หนักหั้นนะ คันสิแบบว่าไปจ้างคนเขาเจ้าแบกขึ้นท่าลงท่ามันก็แพงอีก คนสิมาแบกก็บ่มีหั้นนะ ก็เลยว่าเอาซาเล้งนี่แหละมันง่าย เราสิเที่ยวเอาเที่ยวละสองสอบเนาะ หรือว่าอีกเที่ยวหนึ่งเอาสาม เที่ยวหนึ่งเอาสองประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่รู้ว่าสะพานไม้ไผ่มันสิรับน้ำหนักได้บ่ เราเอานี่แหละบ้านข้ามน้ำข้ามในแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เวลาไปซื้อเครื่องซื้อของหนักๆแหน่ก็ยากอยู่ ไป ได้เวลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยสิเดินทางออกไปบ้านนาขามไปซื้อปุ๋ยแล้วก็น้ำมัน น้ำมันนี่ออกไปซื้ออยู่นอกเลยเนาะ
เอาก็ซื้ออยู่นอกเด้อก็ได้ปุ๋ย
เออ เออเนาะ
อืมเพราะว่าเฮาซื้อน้ำมัน มันก็ง่ายกว่ามันก็บ่นี่
มันมันจั่งบ่แพงบ่
ก็แม่นอยู่แต่ว่าเฮาแบบสาขามันก็เฮาเคยซื้อเขาก็สิลดราคาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
สองมาก็มันก็แบบเฮาจมหมดทีเดียวเลย
ตัวนี้มันสิใส่ได้บ่ห้าสอบ บาดเดียว คิดว่าย้านซาเล้งมันนั้นหนักเด้กับคนอีกสาม
ไปส่งสิได้ดอก ปุ๋ยห้าสอบมันหนักเดะ
เนาะ คันซั้นก็เอาอยู่นอกสามเนาะ มาเอาอยู่อยู่ในสองเนาะ
ก็ว่าเอาทีเดียวก็ได้ครับว่าเอาอยู่นี่เอาทีเดียวก็ได้อาศัยว่าหนึ่งว่าเฮาซื้อหลายก็เพิ่นก็ลดราคาเออเฮาเอาหลายเด้
ลดให้เนาะ <laughs> แม่นบ่
เฮาเอาหลายเพิ่นก็ลดราคาให้เฮา
เออ แล้วว่ามีความว่า
แต่ว่าซื้อเล็กๆน้อยๆมันก็ราคาสิมันสิเหมือนเดิมก็ซื้อวันเดียวเฮาซื้อหลายวันเดียวเพิ่นก็ลดราคาให้เฮาก็
อ๋อ เนาะ
ประหยัดเงินอย่างหนึ่งอีก
เนาะ
อืม
เราซื้ออยู่นาขามนี่ซะเนาะ
แม่น
ส่วนตัวนอกไปซื้อน้ำมัน
น้ำมันก็เป็นมือใหม่ก็ได้บ่หน่อย
มื้อใหม่ก็ได้เนาะ ยังยังอยู่บ่
แม่น ยังอยู่ประมาณก็เป็นน้ำลิตรกับหันถอกใส่กระตุกหันห้าลิตรหันประมาณนั้นบ่เต็มก็จักหน่อย
อ๋อ ประมาณห้าลิตรเนาะ
อืมทุกสิไล่อยู่ซุมนี้
ก็ประมาณ อ๋อ
ไล่อยู่ประมาณสองไร่คันไถฮะ
อ๋อก็สิเอาแต่ปุ๋ยก่อนซะ
เอาปุ๋ยนี่แหละตัวมันง่าย
ไปพี่น้องเดินทางไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปซื้อปุ๋ย
หน้ามันบ่เหมาะสมกันที่ดินนั่นน่ะ
เออ อ่านมือนั่งเรื่องนี้ เออ
นั่งนั่งจะบ่
โอเค
อาจจะสิบ่ได้บ่
ได้บ่เราขี่สามนี่ ลงหัว อึบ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 
ถามบ่หน่อยพี่ได้บ่
ตาย้านขัวนี่นะ
แท้
ปีนี้แหล้วเขาเจ้าเฮ็ดแน่นกว่าทุกปีเลย เฮ็ดใหญ่กว่ากัน เที่ยวรถอันนี้ไล่รถซาเล้งได้
กว้างแน่เนาะ
เออ กว้าง
กว้างปี ปีไหน
<laughs> คนลงกันบ่
เอาไปลงบ่
ลงก่อนลงก่อน โอเค ไป
ไป
มาฮอดแล้ว ร้านขายปุ๋ย ฮอดแล้วพี่น้องมา มาเบิ่งปุ๋ย ซื้อหยังไอ้ไส ยาสูบ ตัวใดเขาเอิ้นปุ๋ยเร่งปุ๋ยรองพื้นบัดนี้
นั่นแหละผู้เด่นนี่
ตัวนี้ปุ๋ยแดง
แม่น
ตัวใดรองพื้น
ห้องผืนนี้
โอ้
กากระต่าย คุณภาพเละ
ปุ๋ยอันสอบเท่าไหร่นี่ ปุ๋ยแดง หกแสนสามสิบเนาะ ปุ๋ยรองพื้นเด้ คือกันบ่ ราคาเดียวกันเนาะหกแสนสามสิบพันกีบ ซื้อจะว่าซื้อหลายเขาจะสิลดให้บ่
อ่าก็บอก <laughs> บอกบอกกับ
ซื้อจักสอบเพิ่นจั่งสิลดให้นี่ฮะ ใส่ปุ๋ยแดงตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่นบ่
ตัวนี้บ่ตัวนี้เจ้าเจ้า
แม่สอบเดียวคุยเดียว
เจ้าเจ้าเคยใส่หน้าเจ้าเคยใส่แบบไหนแบบสีนี้บ่เจ้าก็เอาสีนี้
อีแม่เราเคยใช้แต่สีสีนี้ละมั้ง
สีนี้มันก็กากระต่ายผู้เด้ง
กากระต่ายเบิดเบิดยังเหลือสอบเดียวบ่
แม่น
ก็นะ
ลองเอาสีตึงอือต่างบ่จักว่า
บัดนี้ ตัวเอาเมื่อสองอันนั่นใส่เบิดยังอันหนึ่งตี
ยังอันหนึ่ง
แม่นตัวหนึ่งก็บ่ทันเบิดดอก
แม่น
ของซื้อสองสอบเด้
เราเอาซอรองพื้นบ่ซั้น
วันนี้เอาหมอนี่ไปสอบหนึ่ง
แล้วก็
มันบ่มีเด้ว่าสิเอาสองมันบ่มี
อืม
ก็เลยเอาหมอนี่อัน ไปก่อน หมอนี่สามก็ถือเด้ ห้องพื้น
ตัวนั้นมันเป็นปุ๋ยห่อ
ห้องพื้น
เออ
เวลา
ห้องพื้นนี่ที่ว่าหน่อยแล้วว่าว่าเออเอาสามสอบ
ดำเอา
ก็เฮาดำแต่ก็
อาศัยอันหมอห้องพื้นนี่ข้อยก็บ่เคยใส่ดอกแต่ว่ารู้จักอยู่ตำนานมัน แต่ว่า หมอห้องพื้นนี่อาศัยว่า มันเขียวเนาะ
แม่น
อ่า
อาศัยอาศัยให้มันเขียวหมอนี่เป็นผู้เลี้ยง เข้าขึ้นหมอกากระตาย
อยู่
หรือให้มันสูง
อ๋อ
สูงให้มันสุกไว้
แต่ว่ามันหากะจืดไว้คันเราใส่ปุ๋ยห้องค่ะมันสิบ่จืดไว้
แม่น แม่น
อ๋อ
แบบว่ามันสิเขียวเหิงว่าสิซะ
เขียวเหิงเนาะ
อืมแม่นแม่น
อันนี้หันมันเขียวข้าวเดียวนี่คันเราใส่แต่มันมันเขียวข้าวเดียวแล้วมันก็สีแดงว่าสิซะ
อืม แม่นแม่น
ปุ๋ยเด้งค่ะ
อ๋อ
แม่นอาศัยว่าให้เพิ่นยืดขึ้น
แม่นก็ซั้นเอา
อืม
เอาตัวนี้
สามก็ถือ
สามก่อนเนาะ
เออ
แม่นแม่น
แล้วก็ตัวนี้อันหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
เป็นสี่สอบเนาะ
กำหนดมันบ่น้อยว่าจะเอาอีกสองนะตัวนี้หั่นแต่ว่ามีอันเดียวก็เอา
สู้
เออมีอันเดียว
อันเดียวก่อน อืมแต่หมอนี่สามที่จะวางไว้เด้เป๊ะ
คัน คัน คันมาสิเอาอีกมื้ออื่นข้อยก็สิเอามาให้เพราะว่ามื้ออื่นข้อยก็สิลงซื้อ หักแนวใดข้อยก็
หั้นมื้อหน้าจั่งมาเอา
แม่น
เออข้อยก็ได้เอา
ก็ได้เนาะ
แม่น
มาคันมัน
โอเค
แม่น
เบิดข้อยก็ได้เอามาว่าสิซะ
แม่น
ไป
นั่นเด้มันคือซอยได้ว่านะแม่ลูก
ไอ้วิน ซื้อหลายสอบลดราคาให้อยู่บ่เนี่ยฮะ
ได้เจ็ดพันเบาความซื้อซ้ำค่ารถมา
ได้เจ็ดพัน เออ
ค่ารถยังไงดีกว่าได้สอบสิบพันค่ารถ
ได้ซะ โดยโดย <laughs> เว้ากันกับไอ้วินนี่
คือไงน้อง
มามา
อันที่บ้านคอยเขาก็ซื้อกัน
สี่สอบได้บ่วะเทื่อเดียว
เอา
เออได้อยู่เฮาก็ไปปงอยู่ท่าเนาะ
แม่นแต่ว่าเฮาบ่เอาขาม
เออเฮาก็เอาขามเทื่อละสอง
เฮาขามแค่บ่สอง โอเค
ไปมาเอาปุ๋ย อัน ไอ้วิน ฮะ
เออเดี๋ยวไอ้วินไปหา
หามกับไอ้วินก็ได้
นะ
มาเดี๋ยวอ้ายหามก็ได้
มาค่อยค่อยค่อยไปหาม
มันยังอยู่
ถ้าจอดรถผิดบ่วะ โอ้ยไม่บ่
หน่อยเมื่อเสาร์
บ่โอ้ยหรือว่าสิเดินหน้าไปเลยบ่
ไปมันเขามาพอดีมาก
มันอยู่แบบนี้
โอเคนี่แหละ
อืม
ไว้นี่ก่อน
รถเขาบ่มาบ่
ตันทางรถเขาก็จะ
แต่ตันทางรถเขา
คราวเดียว
พอดี เอาอย่างเอาไว้เอาวะเอาบัตรเดียวด้วย
เอาบัดเดียวเนาะ
เออว่าจะลงครัวกับย่างเอาสองคนไอ้
โอ้ขิงแบบเลยเนี่ย เดี๋ยวเด้อ ขิงแบบเลย
รถกับแวะบ่ได้
เอาใบหนีบ่ซะมาพี่ วิน
อืม
ย่อมาใส่นี่ซะ
เอาไว้บอนหัน
เอาย่อตัวไหน
บ่
หนึ่งสองสาม
พอดี
ใส่สอง
เรื่องว่าสูงสูงจังหน่อยอ่ะ
สูบอีกจักหน่อยเนาะ
เออมันแบบมันอ่อนขิงมันอ่อนซึ่งมันใหญ่
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอาสี่สอบก่อน เดี๋ยวหน้าจะมาเอาปุ๋ยเด้งอีกสอบหนึ่ง แล้วมี เอฟ ซี เป็น คอมเมนต์อยู่เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อคำแนะนำทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็ คอมเมนต์คือตัวอย่างเอื้อยอันนั้นเพิ่นคอมเมนต์ว่า เงินที่เหลือเอาปะไว้ซื้อปุ๋ย แล้วก็เพิ่นคอมเมนต์ว่า ทางที่ดีอยากให้ เอาเงินตัวนั้นจ่ายค่าที่อัน อันแม่บ่าวน้อยซื้อปุ๋ยให้ก่อนหั้นนะ
แม่น
แต่ว่าบ่าวน้อยว่า เพิ่นเพิ่นบอกว่า จั่งบ่อยากให้อัน ไอ้วินเลาเป็นหนี้หั้นนะ ก็เลยว่าอยากให้ ซื้อ เอามาแทนค่าปุ๋ยจั่งซี้ แต่ว่าย้านมันบ่พอบ่าวน้อยก็เลยว่าปะไว้ก่อนเอามาซื้อปุ๋ยอีกก่อนเนาะ เงินตัวนั้น บ่ฟ้าวอันก็ได้ ค่าโปมค่าปุ๋ย ไปสูบสูบก่อนบ่
อยู่ก่อนก็
ตัวนี้มันแบบได้เนาะยันมา ยันใส่ยันข้อมันขาด
อืม
<laughs>
จ่ายเงินก่อนที่เงินบ่ทันจ่าย
อะไรมามันบดได้ข้อมันก็
เออ อันมาเบิ่งขนมเบิ่ง เพิ่นว่าให้ซื้อขนมอีกจักหน่อยให้เด็กน้อย
เอา
อือ เขามากินหยังวะ ขนมเล็กๆน้อยๆคนละก้อนเนาะ พอให้เขาเจะดีใจเนาะ
พอได้เนาะสวะ
อืม
ใส่ถุง
มันหับน้ำหนักบ่ได้ดิมันหนัก
เออเอาตัวนี้บ่เฮ้ย
อื่นบ่แวะบ่อื่นเนาะ
ครบเลยเนาะ <laughs> ครบเลยพอแหละ
สิพอได้อยู่นั่น
คนละก้อนพอให้เขาจะดีใจ
เอาเบิดหันเศร้าหาพันก็ได้ค่ะ
สหพันธ์บ่
แม่น
เลย เขามักกินขนมแนวใดวะไอ้วินลูกจ้ะ
กินได้ทุกชนิดเด้อ
<laughs> ทุกชนิด
เอาไปสู่ไปแม่ด้วย
เอาตัวนี้แหละ
บ่ติว่าแต่ว่ามามีนะอันนั้น
เออนิดหน่อยว่าจะอันนี้นะจ๊ะ
อืม ว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่กินได้เบิดคือกัน
อ่ะท้องมาใส่เลยท้องใส่
ไปเดี๋ยวเราสิจ่ายค่าอันนั้น
ปุ๋ย
ค่าปุ๋ยเพิ่นก่อน สิใส่แต่แนวจำเป็นเนาะพี่น้องเอ้ยใส่ถุงบ่ รวมเท่าไหร่ค่าปุ๋ยกับค่า
ปุ๋ยเมื่อสี่สอบ ยัง
ยังอีกสอบหนึ่ง
แสนสามเนาะ
มานั่งอยู่ห้องก็ได้
ยังอีกสอบหนึ่ง
หกแสนสามคูณให้สี่ อ่าสองล้านห้าแสนเศร้าพัน
สองล้าน
ห้าแสนเศร้าพัน
สองล้านห้าแสน สามพัน
อืมแล้วก็บวกกับเศร้าหา สองล้านห้าแสนสี่สิบห้าพัน
สองล้าน ห้าแสนสี่สิบห้า
แม่
โอเค สองล้านเอ้ยสองล้าน
สองล้านห้าแสนสี่สิบห้าพัน
สองล้าน
เอาหนึ่ง สอง เอาถือให้เป็นนะสองล้าน สองล้านห้าแสนเนาะหนึ่งสอง สามสี่ ห้า
แล้วก็เอาไปอีกห้าสิบแห
โอเค
แล้วก็ทอน
สอง
ห้าพัน
สองด้านว่ะ
สองล้านห้าแสน ห้าเอ้ย
สี่
สี่สิบห้าพัน
แม่นบ่เจ๊
แม่นแม่น
สาม สี่ห้า
เราบ่ฮู้ว่า ค่าครัวนี่ประมาณเท่าใดวะ <laughs> แพงเติบอยู่
ค่าครัวก็
ได้
นะพี่น้อง
สิบห้าไปกลับก็สามสิบ
สามสิบ
สี่
สองเทื่อก็ประมาณหกสิบพันเนาะ
ห้าแสนห้าห้าแสนห้า
เราต้องสองลบเด้อนี่เพราะว่าเอาข้าม
สองสามสี่ห้าแสนสี่สิบห้าเดือนหา
บาทเดียวบ่ได้ครัวเขาสิหัก
เราขอเขาเจ้าก็สิ
พัน
อืม
ได้อยู่
เนาะ
เหลือห้าพัน
แล้วแหละเนาะ เหลือห้าพันบ่
ประมาณห้าพัน
เดือนหาพัน
บ่กล้าซื้ออิหยัง นมได้เอาอยู่บ่
เอาเอาซื้อ ให้บ่าวกินกับกินผู้ใหญ่กินอยู่นี่ก็ได้
โอ้ย
อืม
บ่เป็นหยังหรอก
เด็กน้อยกินแต่ขนมก็พอ
โดย ไป ซั่น
ขอบใจขอบใจ
ไปไอ้วินเมื่อข้อย
ไปอ่า
กับอันบ่ยากดอกบ่ได้มักกินขนมขนม ไปขึ้นมาขึ้นได้บ่ขึ้นได้อยู่ดอกอันนั้นสูบมาดอก
เออโดดลงมาก่อนอืม
รถตัวนี้ซาเล้งตัวนี้บ่ได้เด้เป็นคนเฮ็ดนี่
อืม
แต่ข้าวไปอันนั้นเนาะ
นั่งหน้าวะ อ่ะ
เออใกล้ๆเนาะ
อืม
ว่าเฮาย่างเอา
แต่เอาลงพร้อมเนาะ
อ่า
โอ้ยหนาไปหา เอฟ ซี ดอก
<laughs>
พอดี
ขอบใจเด้อ
คุณคุณอ่า
ไปไม่หาพี่น้องเลยเขาเจ้าคันอยู่ไทยนี่มีบริกอกบริการส่งถึงที่เด้เนาะซื้อปุ๋ยซื้อหยังนี่เนาะ
แม่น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 
บ้านเฮานี่โอ้ยยากเด้พี่น้องเอ้ย
อันอยู่บ้านอยู่บ้านข่อยเขาเขาส่งคือกันเขามาซื้อมันเขาก็มาส่งเลย
แม่นบ่
แม่นพวกแต่น้อยเด้มาโซโอน่ะหัวหน้าน้อยโซโอ
โอ้ ปุ๋ยเขาใส่มันนำบ่
แต่เขามาขึ้นมาเอามันเขาก็มาส่งเลยเฮซ่าต้องการบริการเขาก็มาส่ง
อาพอแล้วอัน
อืม
เนอะข้ามบาดเดียวได้บ่วะ
โคตรยางเอาแต่สัมผัสมึงก่อนสามันขาวบ่ได้ก็นั่นเด้
ถามเขาเจ้าก่อน
จ่ายจ่ายค่ะ <laughs> ค่าหัวก่อน
น่ากลัวยังถ่ายอยู่บ่
อ่ะ
ข้ามได้เที่ยละจักสอบสองบ่บ่จักคือกันได้อยู่หรอกคนว่าเนาะคนย่างเอาเนาะคนย่างสุกเฮาเอาแต่อันนี้เนาะ
เออย่านบ่ามันเวลาเวลาขึ้นมันบ่ขึ้นนี่มันสิถอยเอ้ยไหลขึ้นล่มใด
เรื่องขึ้นหันขึ้นขอยย้านแต่ครัวหัก
เอาเอาเอากันกันโกแก่ก่อน
<laughs> เอาสองสอบกันเนาะ
บ่หน่อยเอาสองขอสองก่อนเอาลงก่อน
ว่าซื้อปุ๋ยสิไปไส
อืม
โอ้ไปนอนพุ่น
อืม
เดี๋ยวก่อนนะเออถือถือลงนะ
เอาตัวนั้นบ่ลงดูตัวนี้
ตัวนี้แหละตัวเนี้ยมันง่ายนี่
บ่อย่ามามันหนักกว่าเสมอ
ไปซะขึ้นมา
อ่ะ
ขึ้นอยู่บ่วะคน
บ่ขึ้นดอกเจ้า
เออเพราะว่าเฮาสองเที่ยวบัดกะขาที่สองจังจ่ายเราก็ได้อึบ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 
ยาวก็ได้มั้งเออไป
<coughs> เออ ได้บ่ ได้บ่หามนำ
อ่ะ
เอ่ออย่าบ่เด้อ
อ่ะ
หนึ่งสองสามอึ๊บ เอ้ย บัดยามเฮามามันจั่งย่อขึ้นง่าย หนึ่ง
ตัวนี้บ่ได้หนักตัวนี้ไหน
แม่นบ่
แม่น
หนักต่างกันอีกเนาะ
ตัว ถ้าออกกำลังกายไอ้นี่
ฮะ
ออกกำลังกาย
โอ้ขัวเป็นตาย้านแท้วะ อะ
เด็ดอู้
เอาใส่ตัวนั้น เออ ใส่นี่อีกอันหนึ่ง หนึ่งสองสาม อืม
โอ้ขายดีคือหยังไปบ้านคน
แม่นบ่
แม่นแต่แปะคนบ้านนาดานโอ้
ย่างเอาเลยซุมเจ้า
เออแม่น
ไปพี่น้องไล่เลย
โทรศัพท์เจ้าโทรศัพท์เจ้า
ปุ๋ยเฮา ได้ได้ ไป
ก็บอกห้องเพื่อนก็ไม่ตีแหละ
อย่าไป
ฮะ
พูดพูด วันปูแป้น อึ๊บ
อืม ก็สิจัด
จับไว้นี่ก่อน
อืมไก่ตีจัง
มา
โอ้หนักคือตัวนี้
คันแบกคนเดียวนี่ จะสิไป อืม หนึ่งสองสาม
เอาลูกเช้านี่เออ
ไปแล้ว คิดว่าแล้ว
เป็นบ่เป็นบ้านกับพ่อปานนันแหละ
น้ำหอม
บ่ได้เอาไปแจกน้ำมันนี่เนาะ
บ่ใส่ดอกเฮากินข้าวหนึ่ง เดี๋ยวว่าป้ามันกินน้ำเย็น
บ่ขึ้น
เออว่าไปกินน้ำเย็นนะ
บ่ว่าขึ้นขึ้นว่าบ่หน่อย
<laughs> สูตร สูตรอันนั้น
ก็คือว่าบ่หน่อยสิมาใส่น้ำเย็น คือว่าสิมาใส่
เออเอาป้าไปใส่น้ำเย็นก็ได้
กินบ่เบิดดอก
กินบ่เบิดดอก
ก็ปาไปใส่น้ำเย็นนำ
เอาไปใส่
กดอันนี้เนาะเล่นไว้เนาะจัง
เล่นบายกัน
โอ้ย
เอาน้ำส้มหรือน้ำหยังล่ะ
อืม เอาน้ำส้มหรือเป๊ปซี่
น้ำส้มหรือเป๊ปซี่ น้ำส้มเนาะ มันมีแต่น้ำส้มบ่น้ำแดงบ่มีบ่อันนั้น
ในร้านน่ะบ่
เออห่านเอ้ยเอ้ยห่านสแตนนะ
มีอยู่
เอา
เนี่ย
โท
เอาถามเอื้อยว่าเอาน้ำหยังเอาน้ำส้มเพิ่นนี่ได้
เอาเอาน้ำส้มเบิดนี่
บ่จะถามอันนั้น
เอาผิดดีดูเอาผิดดี
อ๋อ
โอ้ยงามเด้อ่ะ
พากันสบายดีแหน่เด้อสบายดีเด้อบ่
เอา น้ำ สบายดีปะ
เด็ก
สบายดี
เอาสบายดี
ๆเออ
สบาย
เอฟ ซี ทุกคนเอาสบายดีพ่อแม่เนาะ
เอาให้น้องๆยินกินเองเพราะว่ามันจังไง
อืม
อืม
วันนี้บ่น้อยซื้อของ
เอามาให้
ที่แซ่บๆมาฝาก
ตัวนี้ป้ามันมีบ่มีกระติกกินน้ำคือเก่าเลยเนาะน้ำเย็นเนาะ แล้วเดี๋ยวสิใส่อัน
ถอกถอกใส่นั่น
ขนมเด้อคนละคนละถุงเด้อตัวนี้เด้อ โอ้กะอีเด้อเด้ตัวนี้กายครึ่งเลยเนาะพี่เนาะให้ตัวนี้ คือว่านำมาแล้วจักมือเลยให้ตัวนี้สองเลยบ่
ลอง
สองมือครึ่งเลยเนาะ
สองกับบ่เต็มสอง
บ่เต็ม
มันบ่เต็มสอง
แต่ได้คะแนนลงโลกะเด้ก็สิว่าบ่เต็มมันบ่มีไผโลกะกะมันโลกยากถ้ามีกะก็ก็ใบอยู่มันนั่นกะยากกะ
อ่า อืม อืมส่วนใหญ่เด็กน้อยสิ ลำหันไข่แน่เนาะโลกะนี่บ่ปานใดประมาณนี้
บ่ปานใดแต่ว่าลำ
อ่าเด็กน้อยโลกะบ่ค่อยเป็นพี่น้องมันก็เลยสะนำโลกะ ท่านให้เด็กน้อยมาลำนี่ก็คือว่าโอเคอยู่ไหวอยู่ ประมาณนั้น ครบอยู่บ่
เออครบอยู่
สองสี่หกเออผู้ดีครบ
อ่ะ
อ่ะยายให้เลย คนละถุง
โอนขอบใจบ่หน่อยขอเป็นผู้ให้
<laughs>
ขอเป็นผู้เอามาเออเจ๋งเนี่ย อีพอ เอฟ ซี คนเอา
เออ
อืมตัวนี้ต้องไปเกิดเนี่ย
อืม
ระยะตัวนี้
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้น้องๆดำหน้าจักหน่อยว่าสิลงมา ลำน้ำจักหน่อยเนาะ พาน้องอันลงมา สัมผัส ขึ้นก่อน อ่ะ อึบ
อืม
ไปดำหน้าซะไอ้วินเลยเอ้ย ไอ้วินจะสิเมื่อบ่มื้อนี้
คือบ่ได้เมื่อค่ำแหละ
ค่ำเลยเนาะ
แม่น
มื้ออื่นซะ
แม่นมื้ออื่นเช้าว่าจะค่อยเมื่อเพื่อสิฮอดบ้าน
แม่นแล้ว เราว่าสิเมื่อเอา ข้าวพี่น้องเอ้ย เอาข้าวแล้วก็
เอากับ
กับน้ำบ่
กับน้ำก็เอาพื้นแน่
กับเอาพืชน้ำอีก
แม่นแต่ว่าสิลงไปลงมามันก็สิค่ำมันค่ำแหละ
พืชบ่มีดังเลยเนาะ
ก็จะเป็นมื้อใหม่ซะตอนเช้า
อ่า โอเค
มันจะค่อยเวลามันหลาย
โดย
นี่เดี๋ยวสิลงน้ำหน้าซอย ดูเจ้าเดาก่อน
โดย มาพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาเลย เบิ่งเฮาเอารถซาเล้งไปเที่ยวครัวกะเพราะอ้ายเพิ่นใจดีเนาะ เพิ่นลดราคาครัวให้พี่น้องเอ้ย ก็ไปก็มาสองเที่ยว เพิ่นเอานำสามพันกีบนึงเนาะ ปกติแล้วมันสิถูกอยู่ หกสิบ
หกสิบ
หกสิบพัน แต่เพิ่นเอานำสามพันกีบโอ้ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ย ค่าครัวก็สำคัญนะพี่น้องหก คันว่าเฮาเที่ยวเต็มๆหกสิบพันกีบก็ประมาณเกือบร้อยเนาะ
ร้อยหนึ่ง
ประมาณร้อยหนึ่งเนาะ
ร้อยหนึ่งพอดี
ร้อยบาทพี่น้อง ก็ไปก็มาค่าไปเอาอันนั้นแหละ เดี๋ยวเพิ่นให้สามพัน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเงินที่มันยังเหลือเนาะ ซื้อไป สองล้านห้าแสนสี่สิบห้าพัน ยังเหลือเงิน หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ ยังเหลือสองล้าน
สองล้านห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน ยังเหลือเงินสองล้านห้าสิบพันเนาะ ป้ามินซื้อ ป้ามินซื้อเนี่ยจำเป็นอีก
ยังปุ๋ย อีกสอบหนึ่งครับวะ
เออคุยอีกสอบหนึ่งก็หกแสน
แล้วก็น้ำมันอีก
ยังน้ำมันอีก พี่น้อง
ยัง
ยังคุยกับน้ำมัน เบิดเท่านั้นแหละ ไปพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็ไปซื้อปุ๋ยมาไว้ให้แล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเนาะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย พอแล้ว